มายังฮะ เปิดยังไงพี่โก ออกมาแล้วเหรอ โอเคครับผม เสียงเสียงได้ยินอยู่เนาะ พอดีวันนี้ฝนตกนะครับผมอากาศเย็นสบาย คันนี้ Ford Ranger อีกหนึ่งคันแต่ว่าตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับราคาผมถือว่าย่อมเยาจับต้องได้แน่นอน ราคาแทบจะไม่ต่างจากตัวแคปเลยผมบอกแบบนี้ดีกว่าแล้วรถปีใหม่ด้วยนะ รถมือเดียวออกห้างพามาดูรอบคันกันเลยนะครับผมตัวรถเป็น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับสีขาวแท้จากโรงงาน ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบเจ็ดยางเป็น Bridgestone นะครับปีสองพันยี่สิบสองเลยยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ มาพร้อมกับบันไดข้างนะครับคิ้วล้อสี่นิ้วรอบคันนะครับผม ตัวรถเป็น เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล ที คือตัวท็อปของขับเคลื่อน สองล้ออยู่แล้วนะครับ คือ Option เขาจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเขาแต่จะไม่ไม่ใช่แบบตัวพิเศษเหมือน Wildtrak นั่นเอง liner เดิมนะครับโลโก้ Ford อยู่ครบนะครับผม ตัวรถสวยงามนะครับผมสีขาวแท้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิม ฟิล์มติดมาใหม่แล้ว ฟิล์มใหม่นะครับรอบคันเลย เลขไมล์หนึ่งแสน สามหมื่นสองพันกิโลเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผม ให้ดู โทษนะครับ มาเปิดไฟให้ลูกค้า โอเคเปิดตรงนี้นะไม่เป็นไร โอเค เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันกิโล นี่นะครับผม รถ เอ็กซ์ แอล ที เนาะ Option จะเต็มอยู่แล้วหน้าจอหน้าจอจะเป็นตัวนี้เป็นหน้าจอจากโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ ยู เอส บี นะครับผม ตัวนี้มี cruise control ให้ นะครับผม มี cruise control ให้แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction แอร์แบ็กคู่จากโรงงานนะครับเบาะภายในจะเป็นผ้าสีดำนะครับผม เป็นคุมโทนดำจากโรงงานเลยคันนี้เพดานขาวสะอาดสวยเลยนะครับผม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวให้ดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับผม สวยเดิมทุกจุดนะครับรอยแต้มสีอยู่ครบหมดนะอันนี้แผ่นเพจของรถฟอร์ดนะครับ ภายในเป็นคุมโทนดำนะเบาะผ้าสีดำ สวยสะอาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับผมเดิมๆเลยตัวนี้จะไม่มีฝาครอบเครื่องมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแผ่นกันความร้อนเอี่ยมกิ๊บนะครับผม แล้วก็น็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมสวยเดิมทุกจุดนะครับมีปั๊ม เอ บี เอส ให้จากโรงงานนะครับ รอย บาร์โค้ดในห้องเครื่องอยู่ครบทุกจุดนะครับแล้วก็ mark สีในห้องเครื่อง รอยแต้มสีอยู่ครบทุกจุด ดูหม้อพักหม้อน้ำนะครับผม สีใสนะครับเป็นสีชมพูเดิมจากโรงงานเลยก่อนออกรถเราแถมเช็คระยะเข้าศูนย์ให้อยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็เอารถไปเช็คระยะเข้าศูนย์หลายคันเลยนะ X Series มีลูกค้าจบไปเรียบร้อยนะครับพร้อมย้ายบ้านใหม่แล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม เอฟ สิบ วันศุกร์นี้ลูกค้ามารับตัวแล้วนะครับลูกค้าซื้อสด นะครับผมแล้วก็ Ford สีแดงก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับยาริสห้าประตูไปอีกหนึ่งคัน โอเคนะครับผมคันนี้ก็มาเจาะลึกกันที่ Ford คันนี้นะครับกับราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาท ได้ Ford สี่ประตูปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเกียร์แมนนวลหก สปีดและเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที ด้วย คุ้มมากนะครับผมราคานี้นะครับผมแถมฟรีประกันภัยชั้นสองบวกให้นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เอาไว้พิจารณากันได้เลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์จากโรงงานนะครับถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus ยังไม่ใช่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับรถเป็นป้ายเชียงใหม่เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีประกันภัยชั้นสองบวกนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคานะครับราคาพอๆกับรถแคปเลยนะ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด แท้ด้วยนะครับผมกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว เครื่องยนต์นะครับ สองจุดสองหก สปีดนะครับผม นี่นะครับให้ดูรอบๆคันกันเลย สวยครบจบแน่นอนนะครับผมกันชนท้ายตรงรุ่นพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะครับผมช่วงล่างเอี่ยมๆนะครับผม ไม่มีรอยสนิมเลยนะครับเอี่ยมๆแห้งๆเลยนะ โอเคก็เอาไว้พิจารณากันนะครับผมกับยอดผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้น ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด สี่ประตู Option เต็มไว้ใช้งานติดฟิล์มมาให้ใหม่แล้วรอบคัน บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน โอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม